สวัสดีครับ ต้อนรับคุณผู้ชมนะครับเข้าสู่ช่อง YouTube ช.วัชรพล พามาดูพี่ใหญ่ 265 CT Clearing ครับ Clearing ข้างทางตรงนี้เส้นที่จะมุ่งหน้าเข้าสู่อำเภอสุวรรณภูมินะครับ ก็เป็น ช่วงคาบเกี่ยวระหว่างอำเภอพนมไพรแล้วก็สุวรรณภูมินะคุณผู้ชม หรือว่าเป็นช่วง ตำบลหนองทับไทยแล้วก็ตำบลช้างเผือกครับ มาดูเจ้าเดอะฮักยักษ์เขียวเขาเล่นแข็ง นี่ต้องเอาดินแห้งๆครับแห้งๆมาปูเพื่อที่จะให้ ทีม10ล้อ12ล้อนี่ลงมาวิ่งดินข้างล่างได้นะ มันจะได้ง่ายต่อการทำงานนะครับถ้ามัน10ล้อ12ล้อวิ่งมาลงข้างล่างได้ ลงมาวิ่งข้างล่างได้ก็ประหยัดเวลาไปเยอะครับ บุกี้6ฟันนะครับ 1.5 คิวเขามี nameplate ด้วยนะคุณผู้ชม nameplate ติดที่บุ้งกีนะครับ เขาก็จะบอก ความกว้างความลึกนะครับ จริงๆทีมบุรีรัมย์นี่ up size บุ้งกีทุกคันครับ up size มาหมดเลย ปกติ 215C นี่มันจะแค่1คิวเองนะแต่ว่าทีมบุรีรัมย์ไป up มาเป็น 1.2 นะครับ แล้วก็เจ้า265นี่ตามสเปคบอกว่าเป็น 1.3 นะคุณผู้ชม แต่ว่าไปอัพเป็น 1.5 นะครับ ขึ้นอยู่กับการใช้งานนั่นแหละครับ ขุดดินขุดอะไรก็ 1.5 ได้สบายครับรถไซส์ขนาด 27 ตัน อ้าว UD 250ครับ ที่เดียวกันเลยจมแล้ว ยกเลยครับหมดสิทธิ์ดิ้นแล้วนะ โอ้ <laughs> โอเคครับไปได้แล้ว ไปดู ยักษ์เขียวรอต่อ ผมลองไปหาข้อมูลเชิงลึกของคันนี้ดูนะคุณผู้ชม ในใบสเปคหรือว่าในใบโบชัวหรือว่า PDF ที่เราเรียกกันนี่นะครับ บอกว่าเป็นใบแท็ก60 เซนนะคุณผู้ชม ใบแท็ก60 เซนแล้วก็เป็นบุ้งกี 1.3 ลูกบาศก์เมตรนะครับ ก็เลยหนัก27ตัน26ตันครึ่งครับหรือว่าเกือบ27ตัน แต่ว่าคันนี้มีการไปเสริมแผ่นเหล็กพิเศษมา ก็คือ เสริมแข็ง แล้วก็ใบแท็ก80เซน มุงกี6ฟันนะครับ 1.5 คิว อาจจะหนักประมาณ28ตันกว่าๆนะคุณผู้ชมนะผิดพลาดประการใดต้องขออภัยนะครับ พิกัดเขาก็ประมาณ27ตันครับโดยประมาณนะ เอาเป็นพิกัดนี้เลย กำลังเครื่องกำลังปั๊มเขาดีครับ สบายเลยถึงจะเจอแข็ง โอ้ กำลังขุดที่ไปบุ้งกีเข้านี่เผลอๆอาจจะมีประมาณ200กิโลนิวตันนะคุณผู้ชม อันนี้สเปคผมเดาเอานะ ผมเดาเอา ปกติรถขุดขนาด200นี่ก็อยู่ประมาณ150 160ประมาณนี้นะครับ ตัวนี้มันใหญ่กว่า200ก็อาจจะประมาณ200นิดๆครับหรือว่า190กว่าๆนะ กำลังขุดเขา เอาครับผู้ชมครับคลิปนี้เองก็จัดให้ชม 13 นาทีนะก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด See First หรือว่ากดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับ YouTube ช.วัชรพลด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดการรับชมคลิปใหม่ๆแต่ในช่องอัพคลิปลง สำหรับวันนี้ผมแล้วก็เจ้าเดอะฮักยักษ์เขียว 265 CT นะครับก็ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ ลาละครับ